สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Spider-Man Across the Spider-Verse เรื่องราวของไมลส์ โมราเลสที่ต้องรับมือกับวายร้ายคนใหม่อย่าง The Spot แต่จู่ๆเกวน สเตซี่ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับความลับบางอย่างนะครับ ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะได้เดินทางท่อง Spider-Verse ที่ซึ่งเต็มไปด้วย Spider-Man หลายร้อยเวอร์ชันนะครับ และทุกคนเนี่ยก็พยายามจะปกป้อง Spider-Verse ให้ปลอดภัย แต่ด้วยแนวทางการปฏิบัติภารกิจที่ขัดแย้งทำให้ไมลส์ โมราเลสต้องเผชิญหน้ากับคำถามครั้งสำคัญของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่และต้องพยายามปกป้องคนที่เขารักมากที่สุดให้ได้ หลังจากแอนิเมชันเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในแง่ของรายได้ ซึ่งก็กวาดเงินไปถล่มทลายเลยนะครับ และในแง่ของคุณภาพซึ่งก็ดีจนคว้ารางวัลออสการ์มานอนกอดได้สำเร็จครับ จึงทำให้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกหวาดหวั่นครับ กับผลงานภาคต่ออย่าง Spider-Man Across the Spider-Verse เนื่องจากมาตรฐานของภาคแรกนั้นมันสูงจนยากจะทัดเทียมได้ และเกรงว่ามันจะกลายเป็นเพียงผลงานภาคต่อที่มันถูกผลักดันออกมาเพราะความสำเร็จจากภาคแรกเท่านั้น แต่หลังจากได้รับชมจบแล้วผมก็พบว่า Spider-Man Across the Spider-Verse ได้ยกมาตรฐานที่มันสูงอยู่แล้วเนี่ยให้ทะลุเพดานขึ้นไปอีกครับ แล้วก็ผลักเอาความหวาดหวั่นทั้งหมดไปโยนให้กับภาพยนตร์แอนิเมชันหรือกระทั่งภาพยนตร์ในตระกูล Spider-Man เรื่องอื่นๆ ที่มันจะเข้าฉายหลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ การกลับมาในครั้งนี้ของโปรเจกต์ Spider-Verse ถูกวางให้เป็นภาพยนตร์ 2 ภาคนะครับ โดย Spider-Man Across the Spider-Verse จะเป็นภาพยนตร์ภาคแรกครับ ก่อนที่เรื่องราวเนี่ยจะเดินทางไปสู่บทสรุปทั้งหมดใน Spider-Man Beyond the Spider-Verse ที่จะออกฉายในปีหน้าครับ โดยกระบวนการดังกล่าว จึงทำให้ภาพยนตร์นั้นมีเวลาในการเล่าเรื่องมากขึ้น และก็สร้างความน่าสนใจให้กับทุกเส้นเรื่องได้อย่างครบถ้วนครับ เริ่มตั้งแต่การสานต่อและก็ขยายผลเรื่อง Spider-Verse ให้ทุกอย่างนั้นทะยานไปไกลขึ้นกว่าภาพยนตร์ภาคแรก โดยยังคงสร้างกฎเกณฑ์ของโลกในภาพยนตร์ขึ้นมาได้อย่างสดใหม่และก็เป็นตัวของตัวเองมากๆครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังมีความขบถอยู่ในตัวนะครับ ว่าง่ายๆก็คือ ผู้ชมทั่วไปเนี่ยรับรู้เรื่องราวพื้นฐานของ Spider-Man กันอยู่แล้วนะครับ แต่ Spider-Man Across the Spider-Verse สามารถหยิบเอาทุนเดิมนั้นมาเขย่าสมัย จนมันตกตะกอนกลายเป็นแง่มุมที่ผู้ชมนั้นไม่เคยมองเห็นมาก่อนครับ โดยที่มันยังคงสัมผัสได้ถึงกลิ่นอาย ซึ่งแฟนของไอ้แมงมุมเนี่ยคุ้นเคยไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ และแน่นอนครับว่า เมื่อตัวละครได้เดินทางเข้าสู่ Spider-Verse ภาพยนตร์ก็เต็มไปด้วย Easter egg และก็ Big Surprise ที่รอผู้ชมอยู่มากมายครับ ถึงขนาดที่ว่าฟิลลอร์ดและก็คริสโตเฟอร์มิลเลอร์ซึ่งเป็นทั้งนักเขียน และก็โปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ต้องอัดคลิปสุดพิเศษส่งตรงมาถึงแฟนๆในรอบสื่อมวลชน เพื่อขอให้ทุกคนเนี่ยเก็บเซอร์ไพรส์ของเรื่องเอาไว้เป็นความลับนะครับ แต่ภายใต้ความบ้าคลั่งจนเกินควบคุมของโลกมัลติเวิร์ส เนื้อในของ Spider-Man Across the Spider-Verse เนี่ยมันคือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเป็นมนุษย์จนผู้ชมเนี่ยจับต้องได้เลยนะครับ ภาพยนตร์เลือกสำรวจแง่มุมของ Spider-Man ในแบบที่ผู้ชมเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน ด้วยการลงลึกไปยังการค้นหาตัวตนของไมลส์ โมราเลส ซึ่งกำลังดิ้นรนหาคำตอบ และก็จุดสมดุลของการเป็นลูกที่ดี การเป็นเพื่อนที่ดี และความหมายของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ในขณะที่ช่วงวัย 15 ปีของตัวละคร มันก็นับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนะครับ ที่เปลี่ยนชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นได้อย่างรวดเร็วครับ การเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนั้นก่อให้เกิดช่องว่างทางความสัมพันธ์ภายในครอบครัว เมื่อเสียงของไมลส์ โมราเลส และก็พ่อแม่ของเขานั้นมันดังเท่าๆกันนะครับ จนหลายครั้งเนี่ยมันกลายเป็นการพูดโดยที่ไม่มีใครยอมฟังครับ การได้เห็นแง่มุมจากผู้คนที่อยู่เบื้องหลังซูเปอร์ฮีโร่อย่างสไปเดอร์แมนนั้นนับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่ช่วยนิยามความคิดของตัวละคร การพัฒนาของทุกคนในครอบครัวโมราเลสนั้นน่าสนใจมากๆครับ และก็ดูจะมีจุดเชื่อมโยงกับผู้ชมได้อย่างลงตัว ไม่เพียงแต่เรื่องราวของไมลส์ โมราเลสเท่านั้นนะครับ แต่ฝั่งของเกวน สเตซี่เองก็ดูจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะกับการพาผู้ชมดำดิ่งไปกับปูมหลังอันโหดร้าย และความอึดอัดคับข้องใจของเธอ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความสัมพันธ์ในครอบครัวอันล้มเหลวครับ งานด้านภาพของ Spider-Man Across the Spider-Verse นั้น สมบูรณ์แบบจนไร้ที่ติจริงๆนะครับ ด้วยการผสมผสานศาสตร์ของงานศิลปะอันหลากหลายเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภาพแอนิเมชัน3มิติ ลายเส้นแบบ 2 มิติ ซึ่งก็เต็มไปด้วยวิธีการวาดอันหลากหลายมากๆนะครับ ทั้งดินสอ ปากกา marker หรือกระทั่งพู่กันก็ตามครับ รวมไปถึงงานศิลปะแบบกราฟฟิตี้ stop motion สีน้ำมัน ภาพคอลลาจหรือว่าภาพตัดแปะสไตล์พังก์รวมไปถึงเทคนิคอื่นๆ อีกมากมายแบบนับไม่ถ้วนเลยนะครับ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยมันถูกปรับใช้ให้เข้ากับเรื่องราวได้อย่างชาญฉลาด ผ่านความหลากหลายของ Spider-Verse นั่นเองครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมรู้สึกประทับใจกับสไตล์ภาพที่ถูกนำเสนอในโลกของเกวน สเตซี่มากที่สุดครับ โดยเป็นการใช้เฉดสีต่างๆเนี่ยนำเสนออารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร จึงทำให้ภาพที่ปรากฏนั้นมันดูขาดความต่อเนื่อง แต่มันกลับแลกมาด้วยความแปลกตา และก็ช่วยให้ผู้ชมนั้นเข้าใจห้วงความคิดภายในของตัวละครได้อย่างแจ่มชัดมากๆครับ การเติบโตพร้อมกับการค้นหาคำตอบ ระหว่างการเดินตามเส้นทางที่ถูกขีดเขียนเอาไว้ กับการเดิมพันทุกสิ่งให้กับการลิขิตชีวิตของตัวเองนำพาให้เรื่องราวดำเนินไปสู่ความมืดมน และก็สะเทือนอารมณ์ของตัวละครครับ นอกจากนี้ ตัวหนังยังเต็มไปด้วยบทสนทนาที่ยอดเยี่ยม และก็เปี่ยมไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งอีกด้วยนะครับ จึงทำให้โดยภาพรวมแล้วนะครับ Spider-Man Across the Spider-Verse สามารถฉีกขนบของไอ้แมงมุมในทุกจักรวาล ด้วยแง่มุมที่สดใหม่ น่าทึ่ง และก็สร้างสรรค์เป็นอย่างมากครับ มาพร้อมกับงานด้านภาพอันแสนสมบูรณ์แบบ ที่รวมเอาทุกศาสตร์ของศิลปะเข้าด้วยกันอย่างน่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับ และผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่า นี่คือไอ้แมงมุมฉบับที่ยอดเยี่ยมที่สุดณเวลานี้ครับ ประเด็นตกผลึกวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์แต่ไม่ได้มีการเปิดเผยบทสรุปของเรื่องราวนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นสปอยอ่อนๆนั่นเองครับหากใครต้องการรับชมภาพยนตร์แบบเต็มอรรถรสเนี่ยสามารถข้ามส่วนนี้ไปก่อนได้เลยนะครับและประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ทุกคนสามารถใส่หน้ากากได้แต่วิธีการที่ถูกต้องต่างหากที่ทำให้คนกลายเป็นฮีโร่ หลังจากถูกแมงมุมอาบรังสีกัดและก็ได้พลังพิเศษมาอย่างไม่ทันตั้งตัวในภาพยนตร์ภาคแรกนะครับไมลส์ โมราเลสในวัย 15 ปีกำลังดิ้นรนตามหาแนวทางของตัวเองในภาพยนตร์ภาคนี้ครับ เขายังตอบตัวเองไม่ได้นะครับว่าการเป็นสไปเดอร์แมนนั้นมีความหมายต่อเขาอย่างไร นอกจากการไล่ปราบวายร้ายตัวเล็กตัวน้อยตามท้องถนนจนเป็นกิจวัตรซึ่งก็นับเป็นการเติมพลังชีวิตให้กับเขานะครับไมลส์ โมราเลสยังคงสับสนต่อตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเขาทำได้ดีเมื่อเป็นสไปเดอร์แมนนะครับแต่ทันทีที่ถอดหน้ากากเขากลับกลายเป็นลูกที่ห่างเหินเป็นนักเรียนที่ขาดเรียนบ่อยและเป็นเด็กวัยรุ่นที่เปลี่ยวเหงาไร้คนเข้าใจครับ การเก็บงำสถานะไอ้แมงมุมของเขาเนี่ยทำให้ครอบครัวโมราเลสเต็มไปด้วยความขุ่นมัวครับนอกจากนี้การก้าวข้ามช่วงวัยจากเด็กชายกลายเป็นวัยรุ่นอย่างรวดเร็วจนเกินไปเนี่ยก็ทำให้ไมลส์ โมราเลสและก็ครอบครัวเกิดช่องว่างซึ่งกันและกันมากขึ้นนะครับแม้มันจะฟังดูเป็นปัญหาที่เล็กและก็ดูห่างไกลจากการกอบกู้โลกเป็นอย่างมากนะครับแต่สำหรับเด็กวัยรุ่นวัย 15 ปีนั้นการได้รับการยอมรับจากใครสักคนเนี่ยมันแทบจะเป็นโลกทั้งใบสำหรับพวกเขาเลยนะครับ ทันทีที่ไมลส์ โมราเลสได้เดินทางเข้าสู่ Spider-Verse อันกว้างใหญ่แล้วก็ได้รู้จักกับ Spider-Man เวอร์ชันอื่นในจักรวาลต่างๆไมล์ได้ค้นพบนะครับว่าปัญหาที่เขากำลังหาทางออกอยู่นั้นมันนับเป็นสิ่งที่ Spider-Man ทุกเวอร์ชันเนี่ยต้องพบเจอทั้งสิ้นครับไม่เว้นแม้แต่เพื่อนรักของเขาอย่างปีเตอร์ปาร์เกอร์และก็เกวนสเตซี่เองก็ล้วนแล้วแต่เคยผ่านจุดดังกล่าวมาแล้วทั้งสิ้นครับ การควานหาตัวตนท่ามกลางปัญหาชีวิตอันลุมเร้าจึงเป็นดังบททดสอบของการเป็นสไปเดอร์แมนตามขนบและก็ธรรมเนียมของผู้ที่ถูกแมงมุมกัดทุกคนครับ หรืออีกนัยหนึ่งเราก็สามารถพูดได้นะครับว่ามันคือชะตาที่ถูกลิขิตเอาไว้แล้วซึ่งไอ้แมงมุมทุกคนเนี่ยไม่สามารถขัดขืนได้นะครับและบทสรุปของมันก็อาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียซึ่งสไปเดอร์แมนเนี่ยจำเป็นต้องยอมรับเพื่อนิยามตัวตนของตัวเองครับ แต่ไมลส์ โมราเลสไม่ได้คิดเช่นนั้นครับสำหรับเขาแล้วการเป็นซูเปอร์ฮีโร่คือการทำสิ่งที่ถูกต้องซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ถูกต้องนั้นก็คือการปกป้องรักษาชีวิตของคนที่เขารักแม้ว่ามันจะขัดแย้งต่อโชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้ก็ตามครับ มนุษย์ทุกคนย่อมสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้โดยไม่ได้ยึดโยงกับเรื่องราวที่ผู้อื่นเนี่ยขีดเขียนเอาไว้ให้และไมลส์ โมราเลสก็พร้อมจะรับทุกผลกระทบที่เกิดขึ้นหากทุกการตัดสินใจเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดมาจากตัวเขาเองครับ การเดินทางท่องมิติคู่ขนานของ Spider-Man ยังสามารถสะท้อนอีกหนึ่งแง่มุมที่น่าสนใจก็คือ ในทุกมิติ ทุกดินแดน และทุกวัฒนธรรมนั้นล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างและก็เอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ดังนั้นการบังคับใช้กฎเกณฑ์เดียวกันกับ Spider-Man ทุกคนนั้นจึงดูเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมสักเท่าไหร่ครับ แม้ว่า Spider-Man ทุกคนจะดูมีจุดร่วมที่เหมือนกันหลายอย่าง แต่การขีดเส้นทางชีวิตให้เหมาะสมสำหรับทุกคนนั้น มันเป็นเรื่องที่ไม่อาจเป็นไปได้ครับ เมื่อรู้ได้ดังนี้แล้ว การเปรียบเทียบหรือกระทั่งการถอดแบบเส้นทางชีวิตของผู้อื่น เพื่อจะประสบความสำเร็จนั้น มันดูไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องเสมอไปครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ เส้นทางชีวิตของแต่ละคนนั้นล้วนเป็นปริศนาที่รอการเรียนรู้ แล้วเราทุกคนย่อมต้องตามหาเส้นทางที่เหมาะกับตัวเองให้ได้มากที่สุดครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้มีพลังพิเศษ และก็ไม่ได้สวมหน้ากากออกไปปกป้องโลกนะครับ แต่เราอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของใครสักคนที่อยู่รอบตัวเรา บางครั้งการทำอาหารเย็นที่อร่อยที่สุดให้กับคนที่เรารักได้ทาน มันก็อาจจะเป็นภารกิจที่สำคัญไม่แพ้กันก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าทุกคนสามารถใส่หน้ากากได้ครับ แต่วิธีการที่ถูกต้องต่างหากที่ทำให้คนกลายเป็นฮีโร่ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ Spider-Man Across the Spider-Verse สามารถหาแง่มุมใหม่ๆ จากตัวละครที่ถูกสร้างเป็นหนังมาแล้วหลายต่อหลายครั้งอย่าง Spider-Man พร้อมกับนำเสนอมันออกมาได้อย่างน่าติดตาม และก็เข้าถึงหัวใจของผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับ โดยเฉพาะกับ part ดราม่าและก็บททดสอบอันหนักอึ้งที่ตัวละครต้องก้าวผ่าน นอกจากนี้ตัวหนังเนี่ยยังสามารถขยายโลกของ Spider-Verse ให้มันกว้างและก็ลึกขึ้นได้ในเวลาเดียวกันอีกด้วยครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 9 คะแนนครับ ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเฟื่องฟูแบบนี้แอนิเมชันหลายต่อหลายเรื่องก็กำลังพยายามจะขยับเข้าใกล้ความสมจริงให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะกับองค์ประกอบแวดล้อมต่างๆของตัวละคร เช่น น้ำ เส้นผม หรือว่าพื้นผิวของเสื้อผ้าที่ตัวละครเนี่ยสวมใส่อยู่นะครับ แต่ Spider-Man Across the Spider-Verse รู้ตัวเองดีครับว่านี่คือหนังการ์ตูน และก็สามารถใช้ความเป็นแอนิเมชันได้อย่างคุ้มค่ามากๆนะครับ โดยการทำในสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของภาพยนตร์แนว Live Action ซึ่งก็คือการผสมผสานเทคนิคและก็สไตล์ของงานศิลปะเข้าด้วยกันอย่างลงตัวครับทำให้งานด้านภาพของภาพยนตร์นั้นมันโดดเด่น แล้วก็ดูน่าจดจำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมตัดคะแนนนิดเดียวตรงที่ฉากแอคชั่นบางฉาก มันดูเร็วเกินไปจนตามไม่ทันเหมือนกันครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ นักแสดงทุกคนสามารถสลัดคาแรคเตอร์เสียงในชีวิตจริงของตัวเอง พร้อมกับสวมบทเป็นตัวละครทุกคนได้อย่างพอดิบพอดีครับ ทั้งชามิกมัวในบทไมล์ โมราเลสที่สามารถถ่ายทอดความสับสนทางอารมณ์ของตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่ไฮลี่ สเตนฟิลด์ก็เป็นเกวน สเตซี่ได้อย่างแนบเนียนมากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบทภาพยนตร์เนี่ยมีการขยายเรื่องราวในส่วนของเธอมากขึ้นในภาพยนตร์ภาคนี้ และอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นก็คือออสการ์ ไอแซคก็มอบเสียงอันเย็นชาให้กับตัวละครอย่างมิเกล พร้อมกับทำให้เขาเนี่ยน่าเกรงขามมากขึ้นในทุกครั้งที่ปรากฏตัวครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ แม้ประเด็นที่ตัวหนังนำเสนอนั้นจะไม่ได้สดใหม่อะไรมากมายนัก แต่ด้วยวิธีการนำเสนอเนี่ยมันทำให้ประเด็นของเรื่องดูมีความแข็งแรงมากๆนะครับ กล่าวคือตัวหนังเนี่ยสามารถทำให้ผู้ชมเข้าใจในมุมมองของทุกตัวละคร และก็ร่วมเผชิญกับการตัดสินใจอันยากลำบากในฐานะมนุษย์คนหนึ่งได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงครึ่งของภาพยนตร์นั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆ แม้ในช่วงองก์แรกของหนังเนี่ยดูจะใช้เวลาปูเรื่องนานไปนิดนึงนะครับ แต่ทั้งหมดก็เพื่อเจาะลึกถึงรายละเอียด รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร ก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยจะถูกนำมาใช้ขยี้อารมณ์ของผู้ชม ในจังหวะที่มันถูกต้องเหมาะสมมากๆครับ ความสนุกอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นได้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ การนั่งเสพความสวยงามของภาพด้วยความตื่นตะลึงในเทคนิคต่างๆ นั่นเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้รับชมบนจอ IMAX ขนาดยักษ์ ก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสให้มันพุ่งถึงขีดสุดจริงๆครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 8 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ